ฮู้บ่ครับว่าหมากงิ้วที่ข้างในมันเป็นนุ่น เฮาเอามายัดหมอนมันกินได้ แต่เฮาต้องกินหมากอ่อนมันครับ มื้อนี้เฮามาเฮ็ดเมี่ยงหมากงิ้วอ่อนกันครับ หมากงิ้วเฮาต้องเลือกเอาหน่วยอ่อนๆ นะครับ มาตำเมี่ยงกันเลยครับ ตะไคร้ซอย พริกแห้ง มะขามเปียกครับ สูตรนี้ผมใส่ปลาแดกสับครับ พริกสด 2 เม็ด ใส่มดส้มลงไปนำครับ บักเขือคืนซอย ผงนัว ปลาแดกต่อน น้ำปลา ยั่วให้เข้ากันครับ เรียบร้อยตักเสิร์ฟได้เลยครับ ลองเฮ็ดตามกันได้เด้อครับ ช่วงนี้หมากงิ้วอ่อนออกหลาย ได้ลองแล้วสิติดใจครับ